สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมเจอกันอีกแล้วกับคลิปที่ 3สำหรับวันนี้คือเจ้าตัวนำเสนอเลยคันนี้น่าสนใจมากปี 23 นะนี่คือเจ้าตัว fortuner Leader 2.4V นะเพื่อนครับ และที่สำคัญเลขไมล์53,000 กว่ากิโล ราคา 1,179,000 ใครอยากได้รีบโทรมาแล้วกันนะคันนี้นะ อย่างสวย ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ Leader คือในส่วนของตัวแต่งเขาจะเป็น ตัดดำนะครับเดาเป็นดำเงานะเพื่อนนะกันชนหน้าเนี่ยมันจะมีปีกนะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับไฟตัดหมอกอยู่ด้านบนเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ มีอยู่ทั้งหมด 3 จุดนะเพื่อนเนี่ย เซ็นเซอร์นะครับกล้องหน้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ไฟหน้าเป็นรมดำนะเพื่อนนะ projector lens นะครับ projector lens นี่คือ อันนี้คือ daytime running light นะครับไฟส่องสว่างเวลากลางวันมาดูโครงสร้างกันเพื่อนเนี่ย น็อตไม่มีขยับเลยรถใหม่มากเพื่อนๆดู ใหม่มากสวยๆแบบนี้เรียกว่าเกรด A นะเพื่อนนะ อันนี้เราแกะไม่ต้องแกะละนะครับใหม่จริง ในส่วนคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามานะเพื่อนนะใครอยากได้รีบโทรมาแล้วกันนะก่อนปีใหม่เนี้ย มันน่าสนใจตรงที่ว่าเลขไมล์แค่ 53,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองครับเพื่อนครับ อ่ะทะเบียนนี้ครับ ทะเบียนนี้ใครอยากได้แคปหน้าจอมา1179 1179เลขไมล์แค่ 53,000 กว่ากิโล อ่ะมาดูยางกันนิดนึงนะครับ265 60 R18 นะครับ ยางเป็นปี 23ยางปี 23นะครับเพื่อนดู immobilizer นะครับอยู่เนี่ยฮะเหมือนกันเลยนะครับเข้าออกโดยการสัมผัสอย่างเดียว ด้านในจะเป็นนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับเบาะหนังสีดำแล้วก็ตำแหน่งของคนขับเป็นเบาะไฟฟ้านะเพื่อนนะ ไปดูภายในกัน ดูเลขไมล์ก่อนเลย 53,932 กิโลเมตรที่ใช้ไปเพื่อนลดเสียงหน่อย สุดยอดสวยมากเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่แนะนำเพื่อนๆกุญแจได้มา2ชุดเลยนะครับ เอาจริงคันนี้มันติดเช่าสั้นไปนะครับตอนนี้ปลดหมดระวางเมื่อเช้านี้นะครับใครอยากได้โทรมาแล้วกันเนาะ ดูคอนโซลกลางนะครับเอกลักษณ์ของนี่เจ้าตัวโตโยต้าเขานะครับ Paddle Shift นะครับ อยู่ซ้ายขวานะครับ นี่ส่วนโตโยต้าจะเป็นเนี่ยฮะ cruise control หรือควบคุมความเร็วจะอยู่ด้านล่างเป็นก้านต่างหากกันเลยครับเพื่อน สวยงามมาก เบาะหนังสีดำตะเข็บด้ายขาว หลังคาออกโทนเทา ตัดอย่างสวยงาม เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำเลย เดี๋ยวไปดูด้านนอกกันนะครับว่า แม่สวย ใครหารถก่อนที่จะเอาไปใช้งานก่อนปีใหม่นี่เหมาะมากๆนะเพื่อนนะ คันนี้ผมไม่ต้องปรับสภาพสีให้เลยนะครับก็คือขัดเคลือบสี เนี่ยเก็บภายในเบาะอย่างเงี้ยนะครับ ให้นะครับอย่างสวยๆแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลย ว้าวมาก เนี่ยเพื่อนสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่ สมบูรณ์แบบมากๆนะครับ ออโต้ liftgate คือไฟท้ายไฟฟ้า นี่ ทำงานได้เนียนๆแบบที่เห็นนี่เลยเพื่อน ภายในสีดำนะครับ เบาะแถว3พับได้นะเพื่อนนะ นี่ภายในสวยๆ นี่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรให้เลยนะเพื่อนนะ สวยๆ นี่คือ ตัว Leader นั่นเองนะ Leader เพื่อนดู นี่ ชัสซีสวยๆเลยครับ ใครหารถบ้านไปใช้งานนะครับ ในส่วนของรถครอบครัวรถ7ที่นั่ง นี่แหละ7ที่นั่งวันนี้จุกๆเลย4คันนะ4คันวันนี้ผม ตั้งใจมากๆนะครับ ในส่วนของงานนำเสนอรถรุ่นนี้ เพราะมันเพิ่งปลดระวางมานั่นเองครับ ปกติเราจะหายากอยู่แล้ว มาดูเอกสารปี 23 แท้ๆ 2.4 150 ม้าครับ คอนโซลกลางจะแต่งไปด้วยนี่ครับ เป็นเขาเรียกว่า เป็นลายไม้นะ แต่ออกเป็นแนวแบบ ออกแนวเป็นโนแบ็กอะสวยๆนะครับ ที่ เพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูเนี่ยน็อตเดิมๆนะครับ สวยมาก ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะ สำหรับรุ่นนี้ที่เพื่อนๆนะครับ นำไปใช้ในส่วนของ ครอบครัวไปท่องไปเที่ยวคุ้มๆคันนี้เอาง่ายๆเหอะเนาะใครอยากได้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับรูปเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขการซื้อนะครับ ก็สามารถที่จะโทรและทัก ID Line ที่นะครับเป็นเบอร์โทรทั้ง ID Line อยู่ในส่วนเบอร์เดียวกันเลยอยู่ใต้คลิปวิดีโอชิ้นนี้ ใครอยากได้รถบ้านไปใช้งานสวยๆแบบนี้ทักมา สวัสดีครับ